ไม่มีสิ่งใดจะสามารถมาเติมเต็มความโลภของมนุษย์ได้ เรื่องราวของตาลุงร้อนตังที่มีปัญหาทางด้านการเงินชักหน้าไม่ถึงหลังทำให้ตาลุงต้องตัดสินใจทำเรื่องโง่ๆจนเรื่องราวมันยุ่งเหยิงและเละเทะมากกว่าตอนที่เดือดร้อนแค่เรื่องตังในเมื่อแก้ปัญหาไม่ได้ก็สร้างปัญหาเพิ่มมันซะเลยชีวิตจะได้มีสีสันและเรื่องราวความวายป่วงของตาลุงคนนี้จะเป็นจังใดเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดีทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอร้อนเงินตอนนี้กูก็ร้อนเหมือนกันให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาวันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาเพียง55 บาทต่อเดือนดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุดดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจใช้ได้หลายอุปกรณ์พร้อมใช้งานแอป YouTube Music แถมยังฟังเพลงฟรีๆในขณะล็อกหน้าจอได้ด้วยสมัครง่ายใช้เพียงแค่อีเมลมีแอดมินคอยดูแลทุกขั้นตอนไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลาเพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง Gaming Follow รับวันใช้ฟรีเพิ่มทันที 5 วันหากสนใจคลิกลิงก์ด้านล่างสแกน QR Code หรือแอดไลน์ @tube360 คำเตือนคลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนังเราข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนังถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆก็ขออภัยด้วยเพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟังเรื่องราวเริ่มขึ้นที่ตาลุงคนนี้เขามีชื่อว่าเจอรี่เขามีอาชีพเป็นผู้จัดการเต็นท์รถตอกต่อยเราต้องอยู่ภายใต้อานัตของพ่อตาเนื่องจากบริษัทเต็นท์รถก็เป็นของพ่อตาที่รวยอู้ฟู่มาจากการทำธุรกิจมากมายกูเป็นลูกจ้างพ่อตาตัวเองแต่ตอนนี้บักเจอรี่ก็มีปัญหาเรื่องการเงินอย่างหนักโดยที่หนังก็ไม่ได้บอกสาเหตุว่าทำไมบักเจอรี่ถึงมีปัญหาเรื่องตังค์ซึ่งบักเจอรี่ที่คิดไม่ตกก็เลยเดินทางมาหาไอ้สองตัวนี้ที่คนรู้จักที่ชื่อเชฟเป็นคนแนะนำมาว่าไอ้สองตัวนี้รับทำงานทุกอย่างเพราะเป็นคนหนักเอาเบาสู้ไม่เลือกงานไม่ยากจนคนซ้ายชื่อข่าวคนขวาชื่อเกียร์และงานที่บักเจอรี่อยากจะให้สองตัวนี้ทำก็คือให้มันทั้งสองตัวน่ะไปลักพาตัวเมียของบักเจอรี่เพราะจะเรียกค่าไถ่จากพ่อตาเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 80,000 เหรียญด้วยค่าจ้างเป็นรถใหม่1คันก็คือจะได้รถใหม่ไปใช้ในการทำงานทันทีแล้วก็ตังอีก 40,000 เหรียญเมื่อเสร็จงานงานง่ายๆสบายๆทำแป๊บเดียวก็ได้ตังค์ตั้ง 40,000 และอีกสักพักบักเจอรี่ก็กลับมาที่บ้านแล้วก็มาเห็นว่าตอนนี้คุณพ่อตาขี้งกดันโผล่มานั่งดูทีวีที่บ้านของเขาทั้งที่ปกติก็ไม่ค่อยจะมาเนื่องจากบักเจอรี่กับพ่อตาไม่ค่อยจะถูกกันเพราะบักเจอรี่เป็นแค่ลูกจ้างตอกต่อยที่รับตังค่าจ้างจากพ่อตาทุกเดือนกูไม่อยากมีลูกเขยเป็นลูกจ้างแต่บักเจอรี่ก็ทำอะไรไม่ได้ถึงแม้ว่าพ่อตาจะรวยเป็นมหาเศรษฐีมันก็ไม่ได้รวยด้วยเพราะตังใครก็ตังมันถ้าอยากได้ตังเยอะๆมึงก็ต้องหาเอาเองดิแต่บักเจอรี่ก็เหมือนจะพยายามยื่นข้อเสนอทางธุรกิจเพื่อจะเอาตังของพ่อตามาลงทุนเพราะตอนนี้เหมือนจะเจอที่ดินทำเลทองที่จะซื้อมาทำโรงจอดรถเนื่องจากเห็นว่าที่ตรงนั้นยังไม่มีคนซื้อก็เลยอยากจะให้พ่อตาอนุมัติเพื่อจะได้กำไรระยะยาวแล้วก็ไม่เดือดร้อนเรื่องตังอีกต่อไปแต่พ่อตาก็บอกว่าขอไปคิดดูก่อนเพราะมันเป็นตังส่วนกลางของบริษัทที่ต้องมีการปรึกษาหารือกับทุกฝ่ายอย่างรอบคอบไม่ใช่ว่ากูจะใช้ตังมั่วๆแบบมึงนะไอ้ลูกเขยถ้าไม่รอบคอบกูก็คงไม่รวยแบบนี้หรอกวันต่อมาบักเจอรี่ก็มาทำงานตามปกติแต่มันก็ไม่ปกติเพราะมันก็ทำให้เราเห็นว่าบักเจอรี่พยายามเอาเปรียบลูกค้าที่เอารถมาซ่อมเนื่องจากอยากจะได้ส่วนต่างจากการคดโกงที่มันเป็นคนโกงเองทำให้ลูกค้าคนนี้ไม่พอใจแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะไม่อยากจะมีเรื่องถือซะว่าวันนี้เป็นวันซวยของกูก็แล้วกันในขณะเดียวกันที่บักขาวกับบักเกียร์ที่ตอนนี้ก็แวะมาสแวกแกกับสาวเพื่อเป็นการฆ่าเวลาก่อนที่จะเข้าไปลักพาตัวเมียของบักเจอรี่เพราะดีกว่าต้องอยู่เฉยๆก็เลยหาสาวมาสแวกแก๊กซะเลยถ้าให้สแวกแก๊กฆ่าเวลาแบบนี้กูรอได้ทั้งปี ตามมาที่บักเจอรี่ที่ตอนนี้ก็ได้รับโทรศัพท์จากพ่อตาบักเขาเริ่มจะสนใจที่ดินที่บักเจอรี่ลูกรักเล่าให้ฟังเมื่อวันก่อนเพราะเขาส่งคนไปสำรวจจนได้รู้ว่ามันน่าจะทำกำไรได้แบบอื้อซ่าพ่อตาก็เลยนัดให้บักเจอรี่รีบเดินทางมาคุยกันที่บริษัทด่วนเลยทำให้บักเจอรี่ดีอกดีใจมันก็เลยรีบมาหาบักเชฟซึ่งเป็นคนที่แนะนำบักเจอรี่ให้รู้จักกับบักคาวกับบักเกียนั่นแหละครับบักเจอรี่ก็เลยบอกกับบักเชฟว่ามึงติดต่อไอ้สองตัวนั้นได้ไหมเพราะกูอยากจะยกเลิกการจ้างงานเนื่องจากตอนนี้จะได้ตังค์จากพ่อตาแล้วแต่บักเชฟก็บอกว่ากูก็ติดต่อไม่ได้เหมือนกันเพราะมันไม่ใช่หน้าที่ที่กูจะต้องมาติดต่ออะไรให้มึงแบบนี้อ้าวอะไรวะนั่นแหละครับไอ้สองตัวนี้ก็บุกมาที่บ้านของบักเจอรี่เพื่อจะมาจับเมียของบักเจอรี่ที่ชื่อจีนตามที่ผัวของมันต้องการแต่เจ๊จีนก็ไม่ยอมและพยายามหนีแบบสุดฤทธิ์แต่มันก็เปล่าประโยชน์เพราะเจ๊ก็กลัวจนสติแตกและวิ่งร่วงลงบันไดจนสลบสลายไปซะอย่างนั้นดีจะได้ไม่ต้องไล่ตามให้เสียเวลาในขณะเดียวกันที่บักเจอรี่ที่ตอนนี้ก็มาคุยกับพ่อตาโดยที่ไม่ได้สนใจว่าเมียจะเป็นยังไงแต่ก็คุยกันไม่ลงตัวเพราะบักเจอรี่มันก็แสดงอาการหัวหมอและบอกว่าไม่ได้จะให้พ่อตาทำธุรกิจด้วยแต่อยากจะขอยืมตังค์มาซื้อที่ดินเพื่อที่จะได้กำไรจากธุรกิจคนเดียวทำให้พ่อตาหงุดหงิดและบอกว่ากูไม่ใช่ธนาคารที่จะปล่อยกู้ให้ใครเอาตังค์ไปลงทุนถ้ามึงอยากกู้มึงก็ไปกู้แบงก์ดิจะมากู้อะไรที่กูมึงบ้าหรือเปล่าวะบักเจอรี่ที่ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยต้องกลับมาที่บ้านเพื่อจะให้เมียทำกับข้าวให้กินแต่มันก็ทำให้บักเจอรี่เห็นว่าตอนนี้เมียของมันโดนจับตัวไปแล้วบักเจอรี่ที่รู้แบบนั้นก็ไม่ได้ตกใจเพราะตอนนี้มันก็อยากจะใช้แผนเดิมในการหาเงินหาทองเนื่องจากเพิ่งจะโดนพ่อตาไล่มาอย่างกับหมูกับหมามันก็เลยรีบโทรไปหาพ่อตาเพื่อจะบอกว่าตอนนี้ลูกสาวของมึงโดนจับตัวไปแล้วมึงจะต้องเอาตังค์ไปไถ่ตัวมันด่วนเลยเพราะตอนนี้กูร้อนเงินสุดๆในขณะเดียวกันที่ไอ้สองตัวนี้ที่ตอนนี้ก็รีบพาตัวประกันออกไปให้ไกลจากเมืองแต่ก็ยังไปได้ไม่ถึงไหนจู่ๆก็มีรถตำรวจขับตามมานั่นก็เพราะรถคันใหม่ที่บักเจอรี่ให้มาไม่ได้ติดป้ายทะเบียนมาให้แต่บักขาวก็บอกว่าเดี๋ยวกูจัดการเองมึงไม่ต้องเป็นห่วงหรอกไอ้เพื่อน love และพอตำรวจคนนี้เดินเข้ามาถามบักขาวมันก็ดันทำตัวมีพิรุธทำให้ตำรวจคนนี้เริ่มสงสัยและสั่งให้บักขาวออกมาจากรถเพื่อจะตรวจค้นดูสักนิดนึงบักเกียที่รู้แบบนั้นก็หงุดหงิดมันก็เลยงัดปืนออกมายิงใส่ตำรวจจนตายห่าต่อหน้าต่อตาของบักขาวเพื่อน love ซะอย่างนั้นมึงยิงตำรวจเฉยเลยแต่บักเกียก็เหมือนจะชิวๆอย่างกับว่าการฆ่าคนเป็นเรื่องปกติสำหรับมันมันก็เลยสั่งให้บักขาวเพื่อน love รีบลากศพตำรวจคนนี้ไปซ่อนไว้ข้างทางแต่ก็ยังไม่ทันได้เอาศพไปซ่อนจู่ๆก็มีรถคนดวงซวยผ่านมาและเห็นว่าบักขาวกำลังลากศพตำรวจทำให้บักเกียอารมณ์ขึ้นอีกรอบมันก็เลยขับรถไล่จี้รถดวงซวยคันนี้ทำให้รถคนดวงซวยพลิกคว่ำแต่บักเกียก็ยังไม่หนำใจและรีบลงมาจากรถพร้อมกับยิงคนดวงซวยทั้งสองเพื่อเป็นการปิดปากแม่งทำไมโหดจังวะหลายชั่วโมงต่อมาทางการก็รีบโทรมาแจ้งแม่สาวคนนี้เพื่อให้รีบมาที่เกิดเหตุเพราะเธอคือสารวัตรสาวท้องแก่ที่มีชื่อว่ามาร์ทกันเดอร์สันเรียกสั้นๆว่าเจมาร์ทซึ่งเจมาร์ทก็ต้องรีบไปดูที่เกิดเหตุถึงแม้ว่าตอนนี้จะกำลังท้องอยู่ก็ตามถือซะว่าพาลูกไปทำงานด้วยและพอมันถึงที่เกิดเหตุเจมาร์ทก็รีบมาดูสภาพศพทั้ง3และวิเคราะห์ได้ทันทีว่าคนร้ายน่าจะมีการ2คนและคนดวงซวย2คนที่โดนยิงก็น่าจะเป็นเพราะผ่านมาเห็นเหตุการณ์เฉยๆจากนั้นเจมาร์ทก็ถามตำรวจคนนี้ว่าสมุดใบสั่งของตำรวจคนที่ตายมีอะไรเขียนไว้บ้างตำรวจคนนี้ก็เลยบอกว่ารถคันสุดท้ายที่อยู่ในบันทึกคือรถเซียร่าสีน้ำตาลอ่อนทะเบียน DLR ไม่มีหมายเลขซึ่งเมื่อทำให้เจมาคิดว่าทะเบียนรถ DLR น่าจะเป็นรถของบริษัทขายรถแต่ก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าเป็นของบริษัทไหนเพราะกูเป็นตำรวจไม่ได้เป็นคนขายรถเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลให้นะจ๊ะ ในขณะเดียวกันที่บักเจอรี่ที่ตอนนี้ก็มาคุยกับพ่อตาเกี่ยวกับเรื่องที่เมียของมันโดนจับตัวไปซึ่งมันก็บอกกับพ่อตาว่าโจรมันเรียกตังค่าไถ่1 ล้านเหรียญเพื่อเป็นการแลกกับชีวิตของตัวประกันทั้งที่มันบอกกับบักเขาและบักเกียว่าจะเรียกตังค่าไถ่แค่ 80,000 แต่ตอนนี้ขึ้นเป็น1 ล้านแล้วแม่งขึ้นทีเป็น10 เท่าแถมมันยังพยายามบอกกับพ่อตาว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปแจ้งตำรวจเพราะถ้าไม่อย่างนั้นเมียของกูจะเป็นอันตรายตามคำขู่ของพวกโจรทั้งที่ความจริงมันนั่นแหละเป็นคนสั่งให้จับเมียของตัวเองใครมันจะไปคิดในขณะเดียวกันที่เจมาที่ตอนนี้ก็ได้เบาะแสจากรถของคนร้ายมาเพิ่มเติมจนได้รู้ว่าไอ้สองตัวนั่นพาผู้หญิงไปสแวกแก๊กที่โรงแรมข้างทางเจมาก็เลยรีบบึ่งมาสอบถามแม่สองสาวที่เพิ่งจะสแวกแก๊กกับคนร้ายเมื่อวานนี้แต่แม่สาวคนขวาก็บอกว่ากูไม่รู้ไม่รู้เรามัวแต่สแวกแก๊กก็เลยไม่มีเวลามาซักถามเรื่องไร้สาระแต่น้องคนซ้ายก็เหมือนจะได้ยินแว่วๆว่าไอ้สองตัวนั้นจะไปที่เมืองทวินซิตี้แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปทำอะไรอันนี้แหละที่เขาเรียกว่าสแวกแก๊กแบบมีประโยชน์ในขณะเดียวกันที่บักเจอรี่ที่ตอนนี้ก็ได้รับโทรศัพท์จากบักข่าวแต่บักข่าวก็บอกว่าเรื่องราวมันยุ่งเหยิงกว่าที่มึงคิดเราบักเกียฆ่าคนดวงซวยไปถึง3คนพวกมันก็เลยขอเพิ่มค่าจ้างเป็น 80,000 ทั้งที่พวกมันทำเรื่องให้วุ่นวายเองแต่ดันมาอัพราคาค่าจ้างอีกเฉยเลยอ้าวแล้วกูจะได้อะไรนี้ตามมาที่เจมาที่ตอนนี้ก็ได้รับรายงานว่าในคืนวันที่ไอ้สองตัวนั้นพักที่โรงแรมมีการใช้โทรศัพท์ของโรงแรมโทรไปหาคนที่ชื่อเชฟแล้วก็โทรไปที่บริษัทขายรถก็คือเต็นท์รถที่บักเจอรี่ทำงานอยู่นั่นแหละครับเจก็เลยรีบบึ่งมาหาบักเชฟเพื่อจะถามว่าเมื่อคืนวันก่อนมึงได้รับโทรศัพท์จากคนที่โรงแรมนั้นหรือเปล่าแต่บักเชฟก็บอกว่าจำบ่ได้อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้กูไม่ได้จำทำให้เจมาดของเคิลเธอก็เลยข่มขู่บักเชฟว่าจะจับมันเข้าไปอยู่ในซังเตอีกรอบเนื่องจากบักเชฟยังมีทัณฑ์บนเพราะเพิ่งจะออกจากคุกเมื่อไม่นานมานี้เองเดี๋ยวมึงจะได้กลับเข้าไปอีกรอบจากนั้นเจมาก็ตรงมาหาบักเจอรี่ที่เต็นท์เพื่อจะถามคำถามเดียวกับที่ถามบักเชฟแถมยังถามอีกว่าเต็นท์ของมึงมีรถหายบ้างไหมเพราะรถที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุมันมาจากพวกเต็นท์รถนี่แหละแต่ก็ยังไม่รู้เลยว่าเต็นท์ไหนบักเจอรี่ที่คนจะมีพิรุธก็พยายามพูดบ่ายเบี่ยงแล้วบอกว่าไม่รู้อะไรสักอย่างแต่เจมาก็ยังไม่สงสัยในตัวของบักเจอรี่ก็เลยรีบออกไปจากตรงนี้เพราะดูแล้วคดีนี้มันไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับบักเจอรี่ได้เลยสักนิดใครมันจะไปคิดว่าไอ้คนต้นเรื่องมันจะคือไอ้นี่ตามมาที่บักข่าวที่ตอนนี้ก็แอบหนีออกมาเที่ยวข้างนอกคนเดียวเพราะเบื่อที่จะอยู่กับบักเกียเนื่องจากบักเกียมันไม่ค่อยจะเต็มแล้วก็แทบจะไม่พูดอะไรเลยในแต่ละวันมันก็เลยพาแม่สาวคนนี้ไปสแวกแก๊กเพื่อเป็นการฆ่าเวลาก่อนที่บักเจอรี่จะเอาตังค์มาไถ่เมียตามนัดแต่ในขณะที่กำลังสแวกแก๊กจู่ๆบักเชฟก็โผล่มาแล้วก็เธอบักข่าวเป็นชุดเป็นชุดข้อหาที่มันโทรไปหาเมื่อวันก่อนทางที่มันก็พยายามเน้นย้ำว่าในขณะที่กำลังทำงานมืดห้ามติดต่อมาหามันเด็ดขาดเพราะอาจจะทำให้คนแนะนำซวยไปด้วยกูบอกแล้วว่าอย่าโทรมาซึ่งมันก็ทำให้บักข่าวงุนงิดเพราะโดนกระทืบมาจนสะบักสะบอมมันก็เลยโทรไปหาบักเจอรี่แล้วบอกให้บักเจอรี่เอาตังค์มาให้ตอนนี้ด่วนเลยเพราะกูขี้เกียจรอแล้วแต่ในขณะที่กำลังคุยกันพ่อตาก็แอบฟังโทรศัพท์จนได้รู้ว่าจะมีการยื่นหมูยื่นแมวกันที่ไหนพ่อตาก็เลยรีบขึ้นรถพร้อมกับตังค์1 ล้านเพื่อจะเอาไปไถ่ตัวลูกสาวของตัวเองทำให้บักเจอรี่โคตรจะเซ็งเพราะมันผิดแผนที่จะเอาส่วนต่างจากตังก้อนนั้นมาเก็บไว้เป็นของตัวเองบักเจอรี่ที่ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยต้องรีบขับรถตามพ่อตาไปแต่มันก็เหมือนจะไม่ทันเพราะพ่อตาก็มาเจอกับบักข่าวและถามว่าลูกของกูอยู่ไหนบักข่าวที่โคตรจะงงเพราะไม่รู้ว่าตาแก่คนนี้เป็นใครตาแก่ก็เลยบอกว่ากูจะมาไถ่ตัวลูกสาวมึงรีบเอาลูกคืนมาให้กูเดี๋ยวนี้แต่บักข่าวที่มาแต่ตัวก็บอกว่าเอาตังค์มาให้กูก่อนดิเดี๋ยวกูจะไปเอาตัวลูกมึงมาให้ง่ายๆแค่นี้เองแต่ตาแก่ก็ไม่ยอมและด่าบักข่าวเป็นชุดเป็นชุดทำให้บักข่าวโมโห และยิงปืนใส่ตาแก่ไปหนึ่งนัดแต่ตาแก่ก็ไม่ได้กระจอกงอกง่อยและงัดปืนขึ้นมายิงสวนใส่บักขาวแต่ลูกกระสุนมันก็แค่เฉี่ยวถากๆที่หน้าทำให้บักขาวร้องจ้ามันก็เลยรัวปืนใส่ตาแก่จนทำให้ตาแก่ต้องตายห่าไปซะอย่างนั้นเอาอีกไม่กี่ปีก็จะแก่ตายอยู่แล้วดามาโดนยิงตายเฉยเลยและอีกสักพักบักเจอรี่ก็มาเห็นว่าตอนนี้พ่อตาของมันตายห่าไปแล้วมันก็เลยต้องเอาศพพ่อตามาแอบไว้ที่ท้ายรถเพื่อจะปิดให้เรื่องเงียบทั้งที่ตอนนี้มันไปกันใหญ่กันโตแล้วในขณะเดียวกันที่ตาลุงคนนี้ที่กำลังให้เบาะแสกับตำรวจเกี่ยวกับผู้ต้องสงสัยนางอภรตาลุงทำงานที่บาร์และเห็นว่าบักขาวพาสาวไปนั่งกงเมื่อวันก่อนซึ่งตาลุงก็ได้ยินบักขาวพูดว่ามันเบื่อที่ต้องอยู่เฉยๆที่ทะเลสาบก็เลยออกมาหาจีบสาวเพื่อจะฆ่าเวลาสักนิดหนึ่งตำรวจก็เลยถามว่าทะเลสาบที่ว่านั้นอยู่ตรงไหนตาแก่ก็เลยบอกพิกัดเพื่อที่ตำรวจจะได้จับคนร้ายได้เนื่องจากตอนนี้มันเป็นคดีใหญ่ที่ประชาชนต้องช่วยเหลือตำรวจเหมือนกันแต่มันที่บักขาวที่ตอนนี้ก็สะบักสะบอมจากการที่โดนตาแก่ยิงใส่เมื่อคืนนี้แต่มันก็ไม่สนเพราะตอนนี้เปิดกระเป๋ามาเจอกับตังค์เป็นกระตากที่มีมากกว่า 80,000 แน่ๆบักขาวก็เลยควักตังค์ออกมา 80,000 จากนั้นก็เอาที่เหลือไปฝังในหิมะเพราะกะจะรวยเงียบๆคนเดียวโดยที่จะแบ่งให้กับบักเกียแค่ 40,000 มันจะได้ไม่ต้องสงสัยกูไม่เห็นมันจะทำอะไรเอาไปแค่ 40,000 ก็พอแล้วแต่มันที่เจมาที่ตอนนี้ก็วนมาหาบักเจอรี่เพื่อจะถามให้แน่ใจว่าไม่ได้มีรถหายไปจากเต็นท์จริงๆนะบักเจอรี่ที่เหมือนจะจนตอกเลยต้องทำท่าแกล้งโมโห แล้วบอกว่าจะออกไปนับรถตอนนี้เลยเพราะกูก็พูดอยู่ว่ารถไม่ได้หายมึงจะถามอะไรกันนักกันหนาอ้าวแล้วกูผิดอะไรเนี่ยแต่บักเจอรี่ก็ไม่ได้นับรถแต่ดันขับรถหนีออกไปจากตรงนี้แบบหน้าตาเฉยทำให้เจมาดโคตรจะงงเราไม่คิดว่าการที่จะมาถามว่ารถหายไหมจะทำให้บักเจอรี่ประสาทแดกได้ถึงขนาดนี้อะไรของมันวะในขณะเดียวกันที่บักข่าวที่ตอนนี้ก็กลับมาหาบักเกียเพื่อน love แล้วบอกว่ากูจะให้ตังค์มึง 40,000 เพราะตอนนี้ได้ตังค์มา 80,000 แต่บักเกียก็บอกว่ายังเหลือรถที่มึงยังไม่ได้แบ่งให้กูเลยบักข่าวที่รู้แบบนั้นก็อารมณ์ขึ้นและบอกว่าบอดได้เพราะรถคันนี้ต้องเป็นของกูเนื่องจากกูเหนื่อยคนเดียวส่วนมึงก็เอาแต่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่เห็นจะทำอะไรเลยสักอย่างซึ่งมันก็ทำให้บักเกียหงุดหงิดมันก็เลยจัดการฆ่าบักข่าวเพื่อน love จะได้หยุดบ่นมันสักทีมึงจะได้ไม่ต้องเหนื่อยนะไอ้เพื่อน love ในขณะเดียวกันที่เจมาที่ตอนนี้ก็ขับรถวนแถวทะเลสาบตามเบาะแสที่ได้มาเมื่อกี้นี้และมันก็โคตรจะบังเอิญเพราะจู่ๆเจมาก็หันมาเจอกับรถตรงตามสเปคทุกอย่างที่เธอกำลังตามหาเปเดเจมาก็เลยเดินดุมๆเข้ามาจนได้ยินเสียงเครื่องอะไรบางอย่างที่ดังลั่นสนั่นหวั่นไหวเจก็เลยกระแซะกระแซะเข้าไปตามเสียงจนได้เห็นว่าตอนนี้บักเกียใจโหดกำลังเอาศพของบักขาวเพื่อน love ใส่ลงไปในเครื่องบดหญ้านางก็เพื่อจะทำลายหลักฐานแถมยังมีศพของเจ๊จีเมียของบักเจอรี่นอนรออยู่ตรงนั้นเพื่อเป็นคิวถัดไปแม่งโคตรจะโรคจิตเจมาเห็นก็ไม่ทนและแสดงตัวว่ากูคือตำรวจมึงรีบปิดเครื่องบดเดี๋ยวนี้เลยกูจะอ้วกทำให้บักเกียตกใจและรีบวิ่งหนีเจมาทันทีไม่รีรอแต่มันก็หนีไม่รอดเพราะโดนเจใช้ปืนยิงใส่ขาแล้วก็ถูกจับกุมตัวได้โดยเจมาซะอย่างนั้นแม่งทำไมโดนจับง่ายจังวะส่วนบักเจอรี่ตัวต้นเรื่องก็ไม่รอดเหมือนกันเพราะหลังจากนั้นมันก็โดนรวบในข้อหาหลายกระทงทำให้บักเจอรี่ต้องติดคุกหัวโตจากความโง่เง่าเต่าตุนที่คิดแค่จะจับเมียตัวเองไปเรียกค่าไถ่จากเรื่องเล็กๆต้องกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตและหนังมันก็ตัดจบโดยที่ไม่ได้บอกว่าตังที่บักข่าวฝังเอาไว้มีใครไปเจอหรือยังแถมหนังเรื่องนี้ก็สร้างมาจากเรื่องจริงที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริงๆเพราะคนคิดโง่ๆและก็ทำโง่ๆแบบนี้มีอีกโคตรจะเยอะแต่หนึ่งในนั้นก็ไม่ใช่กูกันละกันและเรื่องราวก็จบ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไร ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ